ลูกที่รัก โดยศีลล้างบาปพวกลูกได้ตายต่อบาปและได้อุทิศตนแด่พระเป็นเจ้า ลูกได้ตัดสินใจที่จะผูกมัดตนเองให้ใกล้ชิดกับพระเป็นเจ้าโดยการถวายตัวตลอดชีวิตอย่างสง่าหรือ
ลูกตัดสินใจแล้วครับ
ลูกตัดสินใจโดยอาศัยความช่วยเหลือของพระเป็นเจ้า เลือกชีวิตแห่งความบริสุทธิ์ ความยากจน และความนบนอบ ซึ่งพระเยซูเจ้าและพระมารดาได้ทรงเลือกวิถีทางชีวิตนี้แล้ว ส่วนลูกตัดสินใจที่จะอยู่ในชีวิตนี้ตลอดไปหรือ
ลูกตัดสินใจแล้วครับ
ลูกตัดสินใจที่จะต่อสู้กับอุปสรรคของความรักที่แท้ต่อพระองค์และต่อเพื่อนมนุษย์ ด้วยการติดตามพระวรสารอย่างร้อนรน โดยยึดถือพระธรรมนูญและพระวินัยของคณะผู้รับใช้ผู้ป่วยตลอดไปหรือ
ลูกตัดสินใจแล้วครับ
ลูกตัดสินใจโดยอาศัยพระหฤทัยของพระจิตเจ้าที่จะติดตามแบบอย่างของท่านนักบุญคามิลโลบิดาของเรา โดยอุทิศชีวิตทั้งหมดของตนในการรับใช้ผู้ป่วยหรือ
ลูกตัดสินใจแล้วครับ
ขอพระเป็นเจ้าผู้ได้ริเริ่มกิจการดีในตัวลูกแล้ว ขอพระองค์ทรงช่วยให้กิจการนี้สำเร็จไปด้วยเทอญ
อาเมน
อาเมน เชิญพี่น้องยืนขึ้น
ให้เราภาวนา พี่น้องที่รักให้เราร่วมใจกันภาวนาวอนขอต่อพระบิดาเจ้าผู้ทรงสัพพานุภาพ ที่ทรงเรียกข้ารับใช้ของพระองค์ทั้งสองนี้เข้าสู่ความคบกันในการติดตามพระคริสต์เจ้า ขอพระองค์ทรงประทานพระพรแก่ข้ารับใช้ทั้งสองนี้ เพื่อช่วยพวกเขาให้เข้มแข็งในการปฏิบัติ ความตั้งใจดีของพวกเขาตลอดไปด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสต์เจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน เชิญพี่น้องคุกเข่าเพื่อสวดบทพระวิงวอนและพูดทั้งหลาย ผู้ปฏิญาณตนทั้งสองท่านจะนอนหมอบราบที่หน้าพระแท่น เพื่อแสดงหัวใจแห่งรักและรับใช้ ความบริสุทธิ์ ความยากจน และความนบนอบที่เฉพาะตนอย่างเคารพแด่พระเป็นเจ้า
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด สันตามารีพระชนนีพระเป็นเจ้า นักบุญมิคาเอล นักบุญราฟาเอล นักบุญกาเบรียล ทูตสวรรค์ทั้งหลายของพระเจ้า นักบุญโยเซฟ นักบุญยอห์นบัพติสตา นักบุญเปโตรและเปาโล นักบุญอันดรู นักบุญโย นักบุญลูกา นักบุญมารีมักดาลา นักบุญสเตเฟน นักบุญรอเรน นักบุญอิกญาซิโอชาวอันติโอก นักบุญเบโล นักบุญคอสมาและดาเมียน นักบุญรอก นักบุญฟรานซิสชาวอาสซีซี นักบุญแคทเธอรีนชาวเซียนา นักบุญชาร์ลส์โบโลเมโอ นักบุญเอลิซาเบธชาวฮังการี นักบุญคามิโลเดเลลิส นักบุญโจเซฟีนา นักบุญยอห์นแห่งพระเจ้า นักบุญวินเซนต์เดอปอล นักบุญโดเมนิโก นักบุญโยเซฟอตโตเลงโก นักบุญมาร์ตินเดอปัวเรส นักบุญเบติตามอสคาติ นักบุญมักดาเลนาแห่งพระโลซา นักบุญโยเซฟมอสคาติ บุญญาราศีเรบุสกินี บุญญาราศีลุยซีเดซา บุญญาราศีโดเมนิกา บุญญาราศีแห่งประเทศไทย นักบุญชายหญิงทั้งหลายของพระเจ้า โปรดเอ็นดูเมตตาจากความชั่วทั้งมวล โปรดเอ็นดูจากบาปทั้งมวล โปรดเอ็นดูจากความตายกาลนิรันดร โปรดเอ็นดูเมตตา เพราะเห็นแก่การอมตะของพระองค์ โปรดเอ็นดูเมตตา เพราะเห็นแก่การสิ้นพระชนม์ และการกลับคืนชีพของพระองค์ โปรดเอ็นดูเมตตา เพราะเห็นแก่การประทานพระคุณของพระจิต ข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นคนบาป ขอพระองค์โปรดคุ้มครอง และรักษาพระศาสนาจักรของพระองค์ ขอพระองค์โปรดรักษา พระสันตะปาปา และนักบวชทุกชั้นทุกคณะ ไว้ในความศรัทธา ขอพระองค์โปรดให้ชนทุกชาติ มีสันติสุข และความสามัคคีอย่างแท้จริง ขอพระองค์โปรดชุบชีวิต บำรุงข้าพเจ้าทั้งหลาย ให้เข้มแข็งในการปรนนิบัติพระองค์ เพื่อวอนขอพระองค์ได้โปรดเสกผู้หลักเลือกสรรนี้ เพื่อวอนขอพระองค์ได้โปรดเสกบันดาลให้ศักดิ์สิทธิ์ผู้หลักเลือกสรรนี้ เพื่อวอนขอพระองค์ได้โปรดเสกบันดาลให้ศักดิ์สิทธิ์ และอาบัติผู้หลักเลือกสรรนี้ ข้าแต่พระเยซู พระบุตรพระเจ้าผู้ทรงชีวิต ข้าแต่พระคริสตเจ้าโปรดสดับฟัง ข้าแต่พระคริสตเจ้า ขอโปรดฟังเรา
ข้าแต่พระเจ้า ข้าพเจ้าทั้งหลายวิงวอนพระองค์ได้ทรงโปรดประทานตามที่ประชากรของพระองค์ได้ทูลขอ และโปรดประทานพระหรรษทานแก่ผู้ที่ปฏิญาณตนตลอดชีพทั้งสองในวันนี้ เพื่อไฟแห่งความรักของพระจิตเจ้าจะได้ชำระเขาทั้งสองให้บริสุทธิ์ปราศจากมลทินใดๆ และขอทรงจุดไฟแห่งความรักของพระองค์ลงในจิตใจของพวกเขาให้เร่าร้อนยิ่งขึ้นด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน ขอเชิญพี่น้องนั่งครับ ลำดับต่อไป ผู้ปฏิญาณตนตลอดชีพทั้งสองท่าน จะไปกราบลาบิดามารดาของตน เชิญขับร้องบทเพลงคำใดไม่ซึ้ง
ชื่นชมแสงจันทร์ เรามีน้ำใจศรัทธา แม่ยังรักนำชีวาหาใครเท่าแม่ ไม่มี จากอกแม่เอ๋ยแม่เคยเลี้ยงดูด้วยรัก โอ้ใจนั้นยังประจักษ์ ความรักนั้นในชีวิต ลูกปฏิญาณ ปฏิญาณนั้นมีศักดิ์ศรี นำความชื่นชมยินดี มากมีแก่ดวงวิญญาณ บุญคุณ ของพ่อแม่เหลือจะกล่าว ปวดร้าวเมื่อคราวเลี้ยงดูลูกเต้า แต่วันนี้ น้ำตานั้นมาคลอเบ้า ลูกชายที่รักคนเก่า เขาเป็นนักบวชที่ดี จากอกแม่นี้ ลูกมีรักเพื่อทุกคน จากใจลูกที่มั่นคง ขอเดินตามทางพระธรรม ลูกบวชไปแล้ว ยึดแนวพระเป็นประจำ อ้อนวอนขอพรพระธรรม คุ้มกันดูแลแม่เอ๋ย บุญคุณ ของพ่อแม่เหลือจะกล่าว ปวดร้าวเมื่อคราวเลี้ยงดูลูกเต้า แต่วันนี้ น้ำตานั้นมาคลอเบ้า ลูกชายที่รักคนเก่า เขาเป็นนักบวชที่ดี จากอกแม่นี้ ลูกมีรักเพื่อทุกคน จากใจลูกที่มั่นคง ขอเดินตามทางพระธรรม ลูกบวชไปแล้ว ยึดแนวพระเป็นประจำ อ้อนวอนขอพรพระธรรม คุ้มกันดูแลแม่เอ๋ย คำใดไม่ซึ้ง คำใดไม่ซึ้ง
ลำดับต่อไป ผู้ปฏิญาณตนตลอดชีพ จะอ่านคำปฏิญาณอย่างสง่าทีละคน ต่อหน้าคุณพ่อ อธิการเจ้าคณะผู้แทนคุณพ่ออธิการ และต่อที่ชุมนุมชน ที่หน้าพระแท่น
ข้าพเจ้า Charles BoBo Saw อาสังแคมบรุจันโคเพชิชาว ข้าพเจ้าเชื่อมั่นในความรักของพระเจ้า และพระเยซูคริสต์เจ้า ในการดูแลรับใช้ผู้ป่วย เหตุฉะนี้ต่อหน้าคุณพ่อเปาโลเชิดชัยวิจิตรเลขา ผู้แทนคุณพ่อมหาธิการ ต่อหน้าพี่น้องร่วมคณะ และทุกคนที่อยู่ณที่นี้ ข้าพเจ้าขอปฏิญาณตัวถือตามคำแนะนำแห่งพระวรสาร และถวายตัวแด่พระเป็นเจ้าตลอดชีวิต โดยดูแลผู้ป่วย แม้ต้องเสี่ยงภัยต่อชีวิต นอกนั้นจะถือด้วยความบริสุทธิ์ครบครัน ความยากจน ความนอบน้อม ตามเจตนารมณ์ของคณะ และมอบตัวแด่คณะนี้ด้วยความเต็มใจ ขอพี่น้องที่อยู่ณที่นี้ได้โปรดช่วยข้าพเจ้าเพื่อว่าอาศัยพระทันสถานของพระเจ้า ความช่วยเหลือของพระนางมารี อาศัยการโรยตัวของท่านนักบุญพาโล ข้าพเจ้าจะได้บรรลุถึงความรักอันครบครันในการรับใช้พระเป็นเจ้าและพระศาสนาจักร
พ่อ ในนามคุณพ่อมหาธิการ ขอรับรองการปฏิญาณตนตลอดชีพของลูก และขอรับลูกเข้าเป็นสมาชิกในคณะผู้รับใช้ผู้ป่วย เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน ต่อไปผู้ปฏิญาณตนจะไปที่พระแท่นเพื่อเซ็นชื่อต่อหน้าคุณพ่ออธิการเจ้าคณะและพยานเพื่อแสดงว่าเขาจะได้ซื่อสัตย์ต่อคำปฏิญาณของตน
ข้าพเจ้าบราเดอร์ออกัสติน กวีศิลป์ บุตรแสง อาศัยการดลใจของพระเจ้า ข้าพเจ้าเชื่อมั่นในความรักของพระเจ้า และพระเยซูคริสต์เจ้าในการดูแลรับใช้ผู้ป่วย เหตุฉะนี้ต่อหน้าคุณพ่อเปาโลเชิดชัย เลิศจิตเลขา ผู้แทนคุณพ่อมหาธิการ ต่อหน้าพี่น้องร่วมคณะและทุกคนที่อยู่ณที่นี้ ข้าพเจ้าขอปฏิญาณตัวถือตามคำแนะนำของพระวรสาร และถวายตัวแด่พระเจ้าตลอดชีวิต โดยดูแลผู้ป่วยแม้ต้องเสี่ยงภัยต่อชีวิต นอกนั้นจะถือความบริสุทธิ์ครบครัน ความยากจน ความนอบน้อม ตามเจตนารมณ์ของคณ และมอบตัวแด่คณะนี้ด้วยความเต็มใจ ขอพี่น้องที่อยู่ณที่นี้ได้โปรดช่วยข้าพเจ้า เพื่อว่าอาศัยพระหัตถ์ของพระคริสต์เจ้า ความช่วยเหลือจากพระนางมารี อาศัยการวิงวอนของท่านนักบุญปาโล ข้าพเจ้าจะได้บรรลุถึงความรักอันครบครันในการรับใช้พระเป็นเจ้าและพระศาสนาจักร
พอในนามของคุณพ่อมหาธิการ ขอรับรองการปฏิญาณตนตลอดชีพของลูก และรับลูกเข้าเป็นสมาชิกในคณะผู้รับใช้ผู้ป่วย เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
ต่อไปผู้ปฏิญาณตนทั้งสองท่านจะคุกเข่าที่หน้าพระแท่น โดยคุณพ่ออธิการเจ้าคณะประธานในพิธีจะได้สวดบทภาวนาขอพรพระเป็นเจ้าสำหรับผู้ปฏิญาณตนทั้งสอง
ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงเป็นบ่อเกิดและต้นกำเนิดแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทั้งมวล พระองค์ทรงรักมนุษย์ที่พระองค์ทรงสร้างขึ้นมาอย่างน่าพิศวง ขอโปรดให้พวกเขาทั้งสองมีส่วนร่วมในพระเทวภาพของพระองค์ และเมื่ออาดัมแม้จะได้ทำบาปสมัยต่อมาก็ได้ทำบาปมากยิ่งขึ้น พระองค์ก็ยังคงสงวนท่าทีแห่งความรักของพระองค์ไม่ทรงเปลี่ยนแปลง ยังทรงรักเขาเช่นเดิมและรักมากขึ้นด้วย เหตุว่าพระองค์ทรงส่งพระบุตรเพียงพระองค์เดียวของพระองค์คือพระเยซูคริสต์เจ้ามาบังเกิดเป็นมนุษย์ เมื่อทรงเสด็จไปแห่งหนใดก็ทรงกระทำแต่ความดีแสดงเมตตาจิต ทรงรักษาผู้เจ็บป่วยและผู้ทุพพลภาพ นอกนั้นยังทรงพลีพระชนม์ถวายเป็นยัญญบูชา บันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รอดพ้น เมื่อทรงกลับคืนพระชนชีพก็ทรงประทานให้มีชีวิตใหม่ และบันดาลให้พระศาสนาศักดิ์สิทธิ์ไปด้วยความรักของพระองค์ ที่แผ่ซึมซาบเข้าไปในพระจิตเจ้าด้วยองค์พระจิตเจ้าที่พระองค์ทรงประทานแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย พระองค์ได้ทรงเรียกชายหนุ่มจำนวนมากให้มาเป็นศิษย์ติดตามพระเยซูคริสต์เจ้าโดยยอมสละชีวิตและทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อผูกมัดตนเองด้วยการปฏิญาณแห่งความรัก พลีตนเป็นข้ารับใช้ของพระองค์และของประชากรของพระองค์ และพระองค์โปรดทอดพระเนตร โปรดทอดพระเนตรมายังข้ารับใช้ของพระองค์ทั้งสอง เพราะพระองค์ได้ทรงเรียกเขาทั้งสองให้มารับใช้พระองค์ตามแนวทางแห่งความมีเมตตาจิตต่อคนเจ็บป่วย โปรดประทานพระจิตเจ้าเป็นพลังเพื่อให้เขาทั้งสองได้ชื่นชมยินดีและ ปฏิบัติตามคำมั่นสัญญาที่ได้ให้ไว้ ให้สำเร็จไปด้วยความศรัทธาภักดีต่อพระองค์ โปรดให้เขาทั้งสองมีจิตอารมณ์ของท่านนักบุญคามิลโลบิดาของเรา ก็จะได้ยึดถือแบบอย่างการดำเนินชีวิตของท่านนักบุญเป็นหลัก ในการรับใช้พระองค์ตามกำลังความสามารถ ให้เขารู้จักพระเยซูคริสต์เจ้าและมีความสัมพันธ์สนิทชิดเชื้อกับพระองค์ ในการรับใช้ผู้ป่วยดุจปฏิบัติต่อพระองค์เอง โปรดให้ชีวิตของพวกเขาทั้งสองช่วยให้พระศาสนาจักรมั่นคง และเป็นวิถีทางนำความรอดพ้นมาสู่โลก ให้เขาเป็นเครื่องหมายศักดิ์สิทธิ์นำผู้อื่นไปสู่พระพรแห่งสวรรค์ ข้าแต่พระบิดาผู้ศักดิ์สิทธิ์โปรดประทานความช่วยเหลือให้เขาสามารถปฏิบัติตามคำมั่นสัญญาที่ได้ปฏิญาณตนด้วยความรักศรัทธาภักดีต่อพระองค์ ในที่สุด ขอให้พวกเขาทั้งสองได้บรรลุถึงพระอาณาจักรสวรรค์ตามที่พระองค์ทรงสัญญาไว้ว่าจะประทานให้แก่ผู้ที่มีจิตใจเมตตากรุณาด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้า พระเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน บัดนี้พิธีปฏิญาณตนอย่างสง่าตลอดชีพอย่างสง่าของทั้งสองท่านสำเร็จบริบูรณ์แล้ว ขอเชิญพี่น้องร่วมแสดงความยินดีด้วยการปรบมือครับ เป็นธรรมเนียมของคณะคามิเลียนนะครับ โอกาสแรก ก็ขอเรียนเชิญประธานในพิธีคุณพ่ออธิการเจ้าคณะและตัวแทนของพ่ออธิการ ได้ สวมกอดแสดงความยินดีนะครับกับผู้ปฏิญาณตนตลอดชีพทั้งสอง รับเข้าสู่คณะอย่างบริบูรณ์นะครับ หลังจากนั้นก็ขอเรียนเชิญสมาชิกคณะคามิเลียนทุกท่านเลยนะครับ ได้แสดงความยินดีด้วยการสวมกอดสมาชิกใหม่บริบูรณ์ทั้งสองท่านนะครับ เชิญขับร้องบทเพลงสายใยแห่งรัก ครับผมพิธีบูชาขอบพระคุณก็จะดำเนินต่อไปนะครับ ต่อไปจะเป็นภาพบูชาขอบพระคุณ เชิญพี่น้องขับร้องบทเพลงขอเทิด